สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาทานก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่บ้านจ่าโบ่ ก๋วยเตี๋ยวหลักสิบวิวหลักล้าน รสชาติก็มาตรฐานทั่วไป แต่วิว โอ้โห สุดยอดนะครับ ร้านก็จะเปิดเวลา เจ็ดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นนะครับ สำหรับวันนี้ร้านก็คงใกล้จะปิดแล้ว ผมก็คงจะเป็นลูกค้าชุดสุดท้าย สำหรับการเดินทางมาที่บ้านจ่าโบ่ก็ไม่ยากครับ จากทางหลักสายปายแม่ฮ่องสอน เลยปางมะผ้ามา สิบสอง กิโล เลี้ยวขวาเข้าไปอีก สี่ กิโลครับ ถนนอาจจะไม่กว้างขวางนัก แต่ก็ลาดยางตลอดสายครับ รถทุกชนิดเดินทางได้สบายมาก ก่อนถึงบ้านจ่าโบ่สักประมาณ สอง กิโลเมตร ก็จะเป็นทางลาดลงจากเขานะครับ ช่วงนี้ก็ขับรถด้วยความระมัดระวัง แล้วก็อย่าใช้ความเร็วสูงนักครับ เมื่อหมดทางชันก็จะถึงชุมชนบ้านจ่าโบ่ ซึ่งเป็นชนเผ่าลาหูหรือมูเซอดำ อันดับแรกที่เราจะพบเจอก็คือ จุดชมวิวบ้านจ่าโบ่ แล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขา ซึ่งอยู่ทางด้านขวามือ จุดชมวิวบ้านจ่าโบ่ เส้นทางสู่ชายแดนไทยพม่า ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาบ้านจ่าโบ่ก็จะหยุดทุกวันอังคารนะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงเย็น ร้านก๋วยเตี๋ยวก็ปิดแล้วครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูในหมู่บ้านกันครับ หมู่บ้านก็ตั้งอยู่บนสันเขาโดยมีถนนผ่ากลางอีกทีหนึ่ง ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนเส้นหลัก ที่ทำให้ชาวบ้านสามารถติดต่อกับโลกภายนอกได้ และถนนเส้นนี้ก็จะไปสิ้นสุดที่ชายแดนพม่า โฮมสเตย์นะครับ บ้านเรือนของชาวบ้านที่นี่ก็จะปลูก อยู่สองฝั่งถนน โดยหันหน้าบ้านมาทางถนน หลังบ้านก็จะเป็น ภูเขาแล้วก็เป็นหุบเหวนะครับ ซึ่งก็จะเป็นวิวทิวทัศน์ที่งดงามทีเดียว ทางซ้ายก็เป็นทางทิศตะวันตก ทางขวาก็เป็นทางทิศตะวันออก และทางด้านขวามือก็จะมีโฮมสเตย์หนาแน่นกว่าครับ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านจ่าโบ่ ป้ายสีฟ้าๆข้างในนั้นก็เป็นโฮมสเตย์ครับ หันหน้าชมวิวเขา เราเดินมาจนสุดหมู่บ้านก็จะเห็นโรงเรียนอยู่บนเนินเขาทางด้านซ้ายมือ บนเขาทางด้านซ้ายมือนั้นก็เป็นโรงเรียนบ้านจ่าโบ่นะครับ ไปบ้านปางคาม ยี่สิบเอ็ด กิโล ไปบ้านไม้ฮุง สี่ กิโล บ้านไม้ลัน สิบเจ็ด กิโล ข้างหน้าเป็นด่านนะครับ เป็นด่านทหาร จากนี้ไปอีกประมาณ สามสิบ กิโล ก็จะถึงชายแดนพม่าครับ เราเดินย้อนกลับเข้าไปในหมู่บ้าน เพื่อหาที่กางเต็นท์นอนในคืนนี้ เรานอนที่นี่ครับ บ้านพักหลังนี้ไม่มีแขกเข้าพัก เราก็เลยได้รับอนุญาตให้มากางเต็นท์อยู่ที่ระเบียง นอนหลับเพลินเลยก็สว่างแล้วครับ เช้าวันนี้ไม่มีทะเลหมอก ค่อยกลับมาดูใหม่นะครับ ก็เก็บเต็นท์เก็บสัมภาระเพื่อที่จะเดินทางกันต่อไป ชีวิตคือการเดินทางครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข เดินทางท่องเที่ยวด้วยความปลอดภัย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ